ช่วง สมาร์ทสคูล ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการ บริษัทยันหวอหยุ่นจำกัด ผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ น้ำปลาแท้ตราทิพรส น้ำผัดไทยปรุงรสสูตรชนะเลิศประเทศไทย เหมาะสำหรับงานเลี้ยงทั่วไปและร้านอาหารและกิมจิสูตรดั้งเดิม อร่อยที่สุดโดยเชฟปราณีตจากโรงแรมใบหยกสกาย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม สาม โรงเรียนอนุบาลดอนเมืองบริรักษ์จัดกิจกรรมขี่ม้าและท่องเที่ยวสำหรับเด็กอายุ สามถึงเก้า ขวบ สนใจร่วมกิจกรรมโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สโมสรแจ้งวัฒนะฮอสปอร์ตคลับ รับสอนขี่ม้าตั้งแต่อายุ สาม ขวบขึ้นไป สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สี่
ครับผมชื่อคฑาชัยนิลวรรณนะครับ เรียกว่าเรียกว่าครูป๊อปก็ได้ครับ
ครับครูบ๊อบครับปกติเนี่ยนะครับน้องๆเนี่ยถ้าจะมาเรียนเปียโนได้เนี่ยก็ต้องอายุเท่าไหร่ขึ้นไปอะครับ
ก็ตั้งแต่สี่ขวบครึ่งก็เริ่มเรียนได้แล้วครับ
ครับแล้วการที่จะเรียนแล้วมีพื้นฐานเล่นพอจะเล่นเป็นเพลงได้เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณยังไงครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยในชั่วโมงแรกเนี่ยนะครับก็เริ่มจะเป็นเพลงได้แล้วนะครับเพราะตำรารุ่นใหม่เนี่ยจะช่วยให้เด็กเป็นเร็วมากครับ
แล้ว เอ่อในชั่วโมงแรกเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่แบบพอเป็นเพลงได้เอาไปโชว์แม่ได้หรือว่ามันจะต้องเป็น คือ basic ในการเรียนจะต้องเริ่มต้นจากอะไรอะครับ
ครับคือการเรียนรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่เน้น โน้ตเป็นหลักนะครับแต่ว่าจะใช้การตำแหน่งของคีย์สีดำมาก่อนนะครับเป็นเพลงเช่นว่าเพลงนี้นะครับอาจจะเป็นเพลงของชื่อว่าเพลงหมีนะครับแล้วก็เพลงนก ไปเรื่อยๆตามรูปของที่เขาโชว์ในสมุดนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อ น้องๆที่มาเรียนเนี่ยนะครับจะต้องมีหนังสือสมุดที่ใช้ในการเรียนเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างครับเป็นพื้นฐานหรือว่าใครที่อยากจะมาเรียนไม่มีความรู้เลยจะต้องเริ่มต้นจากอะไรครับ
ครับคือถ้ายังไม่เคยเรียนเลยเนี่ยผมก็จะมีหนังสือให้เขาดูก่อน ว่าเขาเนี่ยควรจะอยู่ใน เลเวลไหนนะครับถ้าอยู่ในระดับนี้ก็ใช้ไปเลยหรือว่าถ้าเขาต้องการมีหนังสือก็มีเก็บไว้คนละเล่ม นะครับเริ่มต้นนะครับ
แล้วการที่สมมุติว่าที่บ้านยังไม่มีเปียโนนะครับ
ครับ
แล้วจะต้องเริ่มเรียนอย่างเงี้ยแล้วเวลาจะฝึกซ้อมจะทำยังไงครับครูบ๊อบ
อ๋อ ครับไม่เป็นไรครับคือถ้ายังไม่มีหนังสือเรียนเอ้ยไม่ไม่มีเปียโนใช่ไหมครับเราก็มาใช้ของครูได้ครับนะฮะอาจจะมาบ่อยหน่อยนึงสัปดาห์นึงอาจจะมาสักสองสามครั้งนะครับ พอต่อไปเริ่มจะ ชอบแล้วจริงๆแล้วซื้อเปียโนได้เลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วปกติตัวเปียโนเนี่ยเอ่อทุกคนจะเข้าใจว่ามันจะแพงแพงนะครับครูป๊อปมีอะไรแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยากจะเล่นเปียโนบ้างครับ
ครับ แนะนำว่าขั้นเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะซื้อคีย์บอร์ดก่อนนะครับราคาก็อาจจะเป็นหลักพันหรือว่าหลักหมื่นต้นๆนะครับสักพักหนึ่งก่อนจนกระทั่งมั่นใจว่าเขาชอบจริงๆแล้วเราค่อยซื้อเปียโนอะไรก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
คือเล่นไปประมาณสองเดือนเป็นเลดี้กาก้าได้ก็สามารถซื้อเป็นเปียโนได้เลย
อ่าได้เลย <laughs> ครับใช่ถูกต้องครับ
ครับต้องเอ่อรบกวนครูป๊อปโชว์ step ให้ดูในรายการหน่อยนะครับอาจจะสอนน้องๆให้ลองเล่นอย่างเงี้ยครับ
อ่าได้ครับได้ครับ จากเริ่มต้นเนี่ยนะฮะ เราก็จะดูก่อนว่า เราเนี่ยควรจะนั่งบนเปียโนยังไงดีนะครับนี่ก็เป็นรูปตัวอย่างของเด็กผู้ชายคนนี้นั่งแค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็การวางตำแหน่งของร่างกายเราเนี่ยแขนต่างๆเนี่ยวางตามสบาย แต่ว่าเน้นการวางมือเนี่ยให้เป็นรูปทรงทรงกลมเหมือนกำลังกำลูกบอลอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับอย่างนี้นะครับ แล้วการเรียกนิ้วเนี่ยเราจะใช้นิ้วโป้งเป็นนิ้วแรกเลยเรียกว่านิ้วหนึ่งนะครับสองสามสี่ห้านี่ต้องจำให้ดีนะครับไม่งั้นจะสับสนว่านี่คือหนึ่งนะครับแต่นี่คือหนึ่งครับสองสามสี่ห้า ต่อมาเราก็จะเริ่มดูคีย์บอร์ดของเรานะครับ เปียโนเนี่ยจะมีคีย์สีสีดำแล้วก็สีขาว อยู่อย่างเป็นระเบียบเลยว่า สีดำนี้เป็นคู่แล้วก็มีสามตัวนะครับ นี่มีประโยชน์มากเพราะว่าเราจะจำตำแหน่งของโน้ตได้ว่า โน้ตชื่ออะไรอยู่ตรงนี้ครับ จากตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เริ่มเพลงแรกของเราเลย นะครับ อย่างน้อยนะครับเราดูไหมครับ <laughs> นะอันนี้คือเราเริ่มจาก นิ้วของเราก่อนนี่เพลงเพลงหมีนะครับเพลงแรกของเราเลยเพียงแค่สองนิ้วก็เป็นเพลงได้แล้วในชั่วโมงแรกนะครับ นิ้วสองกับนิ้วสามเนี่ยวางตรงนี้เลยครับขอนิ้วสองตรงนี้ครับ นิ้วสามนี้นะครับโอเคทำมือกลมๆนิดนึงอย่าเกร็งนะครับอ่าโค้งๆนะครับอ่ามัน <laughs> แล้วก็ลองกดนะครับเลขสามนะครับนิ้วสามของเรากดให้เป็นเสียงครับตัวอย่างเช่นอ่าใช่ครับแล้วก็สอง ครับสาม สอง สาม สอง สาม สอง นี่ก็คือเพลงแรกของเราแล้วครับ เป็นเพลงชื่อว่าเพลงหมี <laughs> เป็นต้นเป็นต้นครับ
เริ่ม ครับผมเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมครับ
อ่า <laughs>
ครับผมยังไงขอรบกวนคุณครูเล่นสเต็ปเทพให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชม
อ๋อได้ครับได้ครับงั้นเดี๋ยวต้องให้น้องนั่งข้างใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
โอเคครับได้ครับ จากตำราที่ขั้นพื้นฐานจากไม่เป็นเลยนะครับ จากเริ่มจากศูนย์เลยเนี่ยเราก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับจากตำแหน่งต่างๆนี่นะครับพอกลางเล่มก็จะกลายเป็นเป็นโน้ตแล้ว A B C D ถึง G เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเป็นเพลงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวอย่างเช่นนี้ครับผมจะข้ามไปเรื่อยๆนะฮะเพลงแรกเมื่อกี้ที่น้องเขาเล่นเมื่อกี้เนี่ยก็ชื่อว่าเพลงหมีเนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อคล่องแล้วเป็นอย่างนี้ เราเรียกเพลงนกครับ ไปเรื่อยๆตามที่หนังสือจะบรรยายให้คุณครูกับนักเรียนเนี่ยได้ เรียนรู้ไปไปพร้อมๆกันนะครับคุณครูแนะนำนักเรียนไปเรื่อย
เอาเลดี้กาก้าเลยครับ
ๆอ่า <laughs> โอเค พอจากตรงนี้เนี่ย พัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงระดับหนึ่งที่เรียกว่าเปียโนเนี่ยมีประมาณทั้งหมดในโลกนี้ประมาณสิบ สิบสองเกรดโดยประมาณนะครับ พอเราเรียนมาถึงประมาณเกรดสามเนี่ยก็จะมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่เราจะคุ้นเคยกันทั่วโลกที่ชื่อว่าเพลงเฟอร์ลิสนะฮะแต่งโดยเบโธเฟนนะครับ เพลงประมาณนี้ครับอยู่เกรดสามครับ อันนี้ก็เป็นเพลงเป็นบางส่วนนะครับ นี่คือเกรดสาม
ครับ
แล้วก็ step ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่เรียนเรียนรู้ไปนะครับ
ครับแล้วถ้าเป็นขั้น advance แล้วมันจะเป็นยังไงครับ
ครับก็จะยากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ว่าถ้าเป็นเกรดห้าก็อยู่ประมาณนี้ครับ